หกสิบเคสหรอ
ทั้งสาวไปเนาะ ย่างเข้าหกสิบ
อายุอายุหลายกว่ายันนี่
ระหว่าง ระหว่าง ที่ทั่วแม่หลายหกสิบแม่พันหอดเด้อกันกับการล่าจากหอดกันดอก
อีกเรื่องนึง
จ้างโตเกียวคุมนะครับได้ได้แต่แม่แต่เราเนี่ยคุมแล้วตำนานเพลงคือบอกเลย ยี่สิบปีอัพคือเพลงดังมาโอ้โห สามสิบกว่าปีแล้ว
สามสิบกว่าปี
จะมีการปรับสคริปต์ให้แบบ เพลง
ไปเรื่อย
ได้ไหมหา
ออกไปเรื่อย
พอเพลงเป็นไรเนี่ย
ของแม่แต่เราเนี่ยจะมีเปลี่ยนโอ้ยแม่แต่เราเพลงอัน
ตั้งแต่เหมือนพ่อเกิงอยู่
กระมังหนึ่งโอ้เหมือนแจนซีดีที่จากกระมังหนึ่ง
และเขียนผิดแผ่นนั่น
เทปที่ดี
แผ่นเทปที่ดี
งานตะกินหนูกระเสือ
ยี่ห้อก่อนเป็น อี บี เอส ไหมไม่ไม่ใช่
นะ
ของแม่รุ่นอะไร อี บี เอส หรอ
ไม่ของแม่คือท็อปไลน์เลยแต่แรก แจ้งเหตุค่านะ
อ๋อ
ฉันแจ้งเหตุค่านั้นท็อปไลน์เลย เคยบอกว่า
เออย้ายเอ็นยังก่อน สแน็คแสดงร่างดีๆเลย
ฮัลโหลเออ
ย้ายแดง
เคยย้ายเดี๋ยว
ผักไหนเพื่อสุขภาพ
ฮัลโหลแจ้งเหตุค่ะ
หอมอีลีนัดเดีย
อืม
ฮะ
หอมหินหินดีดีผักกันเนี่ย
อืมเพื่อสุขภาพ
กินเยอะป่ะแล้วเนี่ย อร่อย
กีฬา คู่ไปขอเมียให้กระไดเมื่อกี้พี่น้อง
อืม
เอาบอกบอกบอกกรอบกรอบแค่ไหนนะแม่ เอฟ ซี รุ่นใหม่เขาไม่รู้จักแม่ไงก็ต้องแนะนำแม่ไง
อ๋อเหรอ
เอฟ ซี รุ่นเก่าก็คือ
เป็นเจ้าของโรงงานที่นอนผลิตที่นอนส่งออกทั่วประเทศ เจ้าของรีสอร์ท อยู่หนองคายพี่น้องยังก่อนเขาเสียกันไหม
ทานทิพย์
ทานทิพย์รีสอร์ท
เจ้าลืมหอดบ้านเจ้าของเนาะ
อืม อยู่สี่แยกหนองสองห้องหนองคาย ไปแวะนอนได้เลยบอกว่ามาจากพี่พี่ลดราคาไหมเนี่ยมีส่วนลดไหมเนี่ย
ลดราคาสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
เลิศ
ทำมาละ
สิบเปอร์เซ็นต์อย่างนอนห้องเก่าผู้ใหญ่บ้านที่นั่นก็ได้
เลิศ
แม่อย่า แป้งฟัน
เรายังมีแปลงเราอยู่แปลง
ถ้านอนของเก่าพยาบาลฟินแลนด์เพิ่มอีกสิบเปอร์เซ็นต์
เพิ่มอีกสิบเปอร์เซ็นต์แปลงที่ฟันเราก็ยังอยู่ เอาห้องน้ำเนี่ยจะลืมเราก็ได้เพราะว่าเราจะรอก่อนอยู่ ห้องน้ำอื่นเราก็บอกเขาแล้วมาเขาน้ำแม่เด้ มันก็คิดรออยู่นั่นเราจะพังไปตรงนั้น
ป่าป่าเขายังบ่
ยังเลยโอ้ปลากล้ามข้ามน่ะลูกตายเบิดแล้ว
ท่านเขาเพี้ยนหน่อย
ปลาข้ามแม่หลายแสนอยู่เด้
อู้คือมาอะไรเสียมันตายหมดแล้วเนาะ
ไฟมันดับ ไฟหลับมันมันตาย
ราคาเนาะ
เลี้ยงป่าเนี่ยพระธรรมดาที่น้องงะงะงากเลี้ยงมาอยู่
เอานั่งเพี่
เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนเอยเปลี่ยนได้
เอาอีมากินมะกล้วย มะกล้วยลูกเดียวก็จะไม่เปิด ไงล่ะ
อันนี้จำอันนี้ใครจำ ใครจำอุ้มลี่ได้บ้างอุ้ย ไม่ได้บอกเรื่องเก่าๆเนาะแต่ว่าเก่าๆก็ละยางหมายกับเก่าแบบเก่า
แม่ แม่ คนละอันคนละอัน
เก่าก็ละส่วนแม่
จ้ะ
เออก็มีบางดีอยู่นั่นล่ะเก่า
อุ้มลี่อ่ะนักร้อง นักร้องเป็นนักร้องเนาะ
เป็นนักร้องเฉย
พิธีกร
พิธีกรพร้อมมากันมาช่วยนึง
พิธีกร
เนี่ย
อันนี้แม่อุ้มลี่ข้างหลังคือแม่แม่น้องอุ้มลี่เออใครจำได้กันนึกภาพตาม มันด่วนฮะ
จำหน้าแล้วได้ยินบ่ทุกคน เอฟซี
แล้วย้อนสอนนะ
ใช่
เออ
แล้วยกล้อย้อนสอนนะ
ก็บ่ได้เดี๋ยวมันสิออก
เข้าใจก่อน
เสียงเบรกมาติ แป๊บเดียวแม่ยกหูเราก็มาจับแม่น
บ้านนี้บอก
แม่ยกหูแป๊บเดียว ลายหรอ อยู่ของผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้าน
รู้จักจ้า เอฟ ซี นานสิบแปดปีแล้วจำได้แม่นจ้า
ตั้งแต่น้อยๆ
แม่โอพ่อจ
เป็นไง
กี่ปีแล้วครับ
รัน
นั่น
เอาหมายถึงแหม
นั่น
พูดถึง
ถ้าก็ถึงพอแล้วเนาะ พอแล้วก็บ้างเลยพี่น้อง แล้วไปธุระ
<laughs> ไปเสร็จละ
ก็ไปออกงาน
อุ้มเรียพี่นานเขาบอกแมน
ก็ไปออกงาน
แล้วไปออก
ทุกมือนี่ทุกมือนี่
แล้วไปออกงานต่างประเทศ
ทุกมือนี่อุ้มเรียไปอยู่กรุงเทพเป็นเด็กกรุงเทพแล้ว พอนั้นเราก็ไปไปงานต่างประเทศแล้วไปส่งที่นั่นอยู่อยู่อยู่เมืองนอก
อืม คอยเลยเป็นลูกกำพร้าบอกว่าแต่คอยเลยบ่มีพอ
อืม นั่น
อ่า ว่าไปปะเนี่ย
เจ้าสันแล้ว
อืม
ไม่ไหวเด้อ
<laughs> แกบอกมีลูกกำพร้าสามเลยพี่น้อง สามลูกกำพร้า เลี้ยงไว้
ลูกกำพร้าพ่อแม่ยังเหมือน
อืมพ่อแม่ยังเบิด
เมื่อคืนเนี่ยเสือกับมากินเขานี่แหละพี่น้องมึงเศร้าฉันบอกว่าพี่ กีฬาออกไป
ว่านเจ้า
ออกไปจากม่วงมือสอบเขาบอกไปม่วงไง
เตรียม
เที่ยงลูกเขาเขาเตรียมตัวกินเขาประมาณห้าโมง
อืม ตายมากก็เป็นผีหลอกที่ถนนอีกบักกันนี่ก็ได้ กูจะอันเกลือก็พี่เผาแซ่แล้ว
ยัง
ตายมากก็เป็นผีสันอยู่อันนี้มันหลอกว่าหลอนได้อยู่นี่
แต่คนยานอีกแล้วติ
คือ
เออ
คือต่อไปเนี่ย
อยู่หน้าบ้านเขาได้ปะเนี่ย
ใครเรียกกันให้เลย
สนามแข่งกับมี่เนาะ
แป๊บ
ความเท่ความสมาร์ท
อ่ะ
ขี่แล้วสมาร์ทไงขี่ยกล้อ
อืม
ที่ผู้เดียวผู้ได้หูจากหนาน้ำ
เร็วผลนอนเลยไม่เห็นน่ะ
แม่เบิ่งหน้าผู้ใหญ่บ้าน แม่เราภูมิใจคือจังคือจังคือจังเราใหญ่ขึ้นเรา เนาะ น้องนั่นหนวดกับบ่มีอยากได้หลาย เอ้ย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 
ไปจังหวัดไหนก็มีแต่คนรัก
เออ
โดยเฉพาะโคราช โคราชได้คนรักเพิ่มแล้วเมื่อคืนนี้ <laughs> ได้มองแง่แล้ว
เป็นเบิดแล้วเป็นเบิดแล้ว
ได้บางแงเพิ่มไม่ร่องแต่ก็มันใหญ่แล้วบอกนี่บัดนี้บัดนี้เมื่อไรแม่บ่อยู่กับสิแต่แย่อีกทั้งแต่แย่อีก
เป็นไงเพิ่น
เจี๊ยเพื่อนบัดนี้ เมื่อไรแม่โอไปติดภารกิจด่วนกับเขาต้องมาแย่ญี่ปุ่น
อืมเก็บเปิ้ลแล้วค่ะเป็นตาหักเนาะขอบคุณเก็บเปิ้ลนะคะ ที่สนับสนุนลูกชายแม่
เจ็บเปิ้ลทั้งปากสงสัย
เอามันอยู่ใกล้ๆกันเองอ่ะนี่ เพิ่งดูใน จี พี เอส เมื่อคืนอ่ะ
ใช่มันใกล้นี่นะข้ามถนนไปใน
กิโลเดียว
เลี้ยวขวาไปไหนก็ฮอดละ
กิโลเดียว
ชี้จากไอ้มอไซค์ไปกับหวานไหม
แม่โอแม่ของอุ้มดี อ๋อจ้า
เนี่ยคือเห็น
เอามันมันไกลไม่เห็นไกลไม่เห็น
ฮาร์ดแม่สายตา
เออไกลไม่เห็นไกล
ป๊าด
ผม
เห็น
เฮีย
นั่งก็แม่ผมไม่เห็นเลย
แม่โอ แม่โอลูกสะใภ้
ป๊าดเลย
เอาไกลมันไม่เห็น
สายตาเนี้ย
เขาว่าแห้งเสาแห้งเบื้องไก่มาแม่
เงยปาก
จริงๆยิ่งเถ่ามันก็ยิ่งเหมือนนี่เสียบ้าไอแพด
อืม อืม ไอแพดตะกอนใส่มินิเป็นบอที่แรกใส่ตัวใหญ่เพราะตัวใหญ่เราเออ แบบ
มันหนักป่ะ
มันหนักเออเราไปใส่มินิที่บ่ได้เราต้องใส่ตัวใหญ่ก็เก่า
ไม่เห็นบ่
มันไม่เห็น
คืนนี้เราแสดงอยู่ที่อำเภอชุมพวงนะครับเป็นงานฟรีเจ้าภาพ เป็นงานเจ้าภาพเป็นงานกฐิน แม่นบ่ส่วนกฐินบ่ ฝนตก
ฝนตกกระจิ
ฟ้าเมื่อคืนในน้ำท่วมครับ ของเปียกแบบโอ้ย
เอาคือเขาเมียนหลายแทนแม่โอ๊ตแม่ของอุ้มดีผมโอเค
แล้วเมื่อคืนนี้ก็ เมื่อคืนนี้ก็มา
เขาเมียนเจ็บแม่โอ๊ตกับแม่ของอุ้มดีอุ้มดี
ตากของนี่พวกกระบะพวกคนน่ะ ไม่งั้นของเน่าเป็ดๆบ่ไหว
มีแฮง
แม่มันหลายโพด แม่มันหลายโพดแล้วกินน่ะ
เอ้า ก็หลายโปเปกับมันเป็นแม่พยาบาลคุณแม่ ลูกค่ะถ้าสมมติว่าเราทำให้เขากินเนี่ย ไม่ว่าไม่ว่าจะตัวเราหรือคนอื่น
อืม
มันเหลืออยู่เหลือกินเราก็จะเหลืออยู่เหลือกินเงินเรา
อืม อืม แต่ว่าหมูก็ได้กินเนาะ
เอา
แม่ไม่ได้กิน
อันนี้สอง
กินหอดหมู
อันนี้สองหมู
หมูสดน่ากินเฮ็ดหลายๆให้เบอร์เป็นหมื่น
เหลือได้กินหอดหมู
หมูอยู่กินจนหักแตกหมูคอกอะไร หมูกับว่าโอ้ยไม่อย่างนั้นสุนี่มนุษย์ทั้งหลาย กินมันกินไม่เหมือน
เมนูอย่างอีกบัดนี้
มือแม่กับต้องให้นางหลายดอก หนึ่งก็ เข้าละกับเจ้าต่ำเจ้า
มันยังคิดเมนูบอกเอง
บ้านไม่โอที่ว่าสร้างกลางทุ่งนาตอนนี้ใครอยู่อ๋อเออ
อีกละ
เขาเมน
โอ้ หนูก็บอกไปสิ
เขาเมน บ่หูดิอะไรบ่รู้ดิ
เอาเราเราจะบอกว่าไง
มีคนอยู่อยู่
อ๋อ
มีคนเฝ้าอยู่มั้ง
เนี่ยจะลั่นจ้า
อ๋อไม่ทำเป็นโคกดองนาเนาะเนาะ
ใช่แต่ก่อนที่หนูไปเยี่ยมแม่ที่แม่ไม่สบาย
ป๊าด คอยจนลืมว่ะ คอยจนลืม
ลืมเราพี่น้องให้ตุ๊กไข่ลืมซะเนาะ ให้ลืมดีกว่า
ขนนกเปียกมาเลยแต่โชคดีที่ว่าขนเราอ่ะ
อืม
ส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเป็นขนเทียม มันเลยไม่ ไม่เสียหายมาก
มันเปียกอยู่เหรอ
เว้ย นายเคยนำตกบอ
มันหงมะ
มองล่างห้าไปมอง มองทางลงน้ำไหม
โอ้แม่ละย่านตาไฟสอดเจ้าแม่เบิ่งแม่ย่านไฟสอดพวกเจ้า
ไปพยาน
เนาะแม่ย่านไฟแม่เบิ่งแม่ละย่านไฟ
ย่านไฟที่ซี่แก่เขาที่บอกยำน้ำเนี่ยเต้นยุ่ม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 
โอ
ม่วนเนี่ย้นั่น
มันมวนแม่
เลี้ยงหน่อยครับ
เอามันกำลังใหญ่เนาะลุงกำลังใหญ่
หาวดงดงดง โอ้ย
หน่อยเรียนน้ำ
เดี๋ยวแต่มันเสียอันแลมจากคน
ไม่เคยไปไหนคือแต่งนานแล้ว
ย่านบ่ได้น้อยย่านบ่ได้สิพักแข่งเขาเหรอไปถาม เอฟ ซี ด้วย
พักอย่างแม่
นักปัง
พักปัง
ตกหนองนาโอ้ย น้ำตาจะไหลตกหนองนา
พาเซ็กอันพาเซ็กใครกับใครได้พักกัน
พัดน้ำมันหอย
อืม
เป็นว่าว่ามันแม่จะบ่ต่ำบ่คงให้มันได้คิดอยู่มันบ่กล้าถามนะ
เตรียมพร้อมแล้ว
งานคืนนี้อยู่ใน อี พี หกสิบสี่นะครับรับชมได้สองวันคือ ชุมพวงกับพไทยนะพี่น้อง
ชุมพวงกับปลาไทย
ใครซื้อบัตร บัตรหนึ่งใบวันนี้นะครับผมราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทซื้อวันนี้ชมที่ชุมพวงงานเจ้าภาพหน้างานชมฟรีพรุ่งนี้ประทายเก็บบัตร ประทายอำเภอใหญ่บ่แม่
ยาย
ปราสาทประทายมีปราสาทไหม
อ่าพี่ไม้
พี่มายมันจะมีปราสาท
ของพี่มาเอาพระอันเนาะ
ประทายเลยพี่ไม่ปีนิดนึง ใกล้ๆกันล่ะ
อืม ประทายหมอข้าวไก่ดูหน่อยสิครับเพราะเราไป
แม่นถ้าจะไปบ้านเขาต้องทำ
ไกล เลยอำเภอคงเข้าไปอีกที่เขาอยู่เดี๋ยวอำเภอคง
แต่ปราสาทพิมายเลิศ
เขาจะตรงไปอีก
อืม
อืม
ปราสาทพิมายคือศูนย์กลางของอาณาจักรขอมเด้
ถูกต้อง
ที่วัดเก่าแก่หรือเปล่า
เก่าแก่ที่สุดยิ่งกว่านครวัด
ถ้า
นครธมอยู่
ใช่
ถ้าบอกว่าแซ่บบ่แซ่บก็จะบ่เชื่อแล้ว
แม
ไม่ได้ไม่ได้เสียบไปได้
่
ถ้าบอกว่าบ่แซ่บก็จะบ่เชื่อละ
แล้วเนี่ย
มาแสบดอก
ก็เสียบ
เออ
เบื้องเนี้ย
ไปได้ล่ะ
อืม
ตอนแรกว่าสิแกตัวเดียวได้ป่าว่าสิแกตัวสองตัว
จะกินบ่เบิดเป็นบ่ที่เรียกว่า
นาทีก็สองตัวแล้วค่ะ
กินไปเดียวกับสองตัวแล้วตัวอีกตัวหนึ่ง เขาอีกสองห่อ
อ๋ออันเล่มมานี่
ตั้งคนเด้อคันมาแล้วคนกระเป๋าเราได้พี่น้องตรวจสอบเบิ่งว่าสิเป็นหยัง อืม ตรวจสอบ
คนห้องคนพอห้องดีดีเข้าไปแล้วเพื่อเห็นกองสี่เหลี่ยมบนตื่น
อืมมัน
ยังนี่เห็นไหม
มันติดมาตาสะตาใดตาดูดแล้ว ต้องคนต้องเช็ค
ประทาย ใกล้ชุมพวงค่ะ
ปลาไทย ใกล้
ไก่อยู่บ่มันเป็นรอยโลอยู่บ่
ใกล้อยู่ดิ
ไปเยอะ
ใกล้อยู่
คนเราฟังมันบ่
อืม
โอ้อิ่มมาก
ทุกมือนั่นก็ซื้อกับพี่มาทอดให้เด็กน้อย
ข้าวเหนียวพ่อ
เอาเหนียว
ไข่เจียว
ตะบอกมุงพ่อตับให้ฐานพ่อไข่เจียวพ่อ โปรตอเห็ดอย่างแพงๆมาอะไรแพงอ่ะ
มันเป็นจับห้ามบ่ได้อยู่
ไข่ข้าวส้มตำข้าวไข่จบ
แต่ไข่เจียวก็กินดีนะ
อืมซื้อเลย
แม่ไม่ได้ซื้อสองแผงนะแม่ซื้อสิบ
แม่แม่เคยเกิดอะไรมันยังมันยังกินมันมันยัง
กินเขาหลาย
ไม่น้ำปลาจะรสดีอะไร มันยังอาจจะเรื่องอาหาร ส้มตำไข่เจียว
ๆจบแล้ว
ในงบสองพันบาท
เรา
เขาสารเขามีอยู่ตัวรู้สึกกินบอลเขามีเขา
ซื้อ
เขาไม่หน้าบ่เขาบริเวณหน้าบ่
นี่เขาบ่เห็นหน้าเขาเขาบ่นิยมหน้า เขาก็เลยถิ่มโคกน้องหน้า
บัตรคืนนี้ร้อยยี่สิบเก้าบาทดูได้สองวันนะครับ จิ้มลิงก์เลยนะครับ จิ้มลิงก์เลยให้กำลังใจน้องๆโตเกียวคืนนี้
ครบ
เมื่อคืนโคราชวันนี้โคราชพรุ่งนี้โคราช
วันนี้มาครบนะฮะ
วันนี้มาครบแอนนี่มา
ชินจังมายัง
ชินจังมาแล้ว หลายคนแบบนี้ ผมว่าแค่นี้พอดี
ขึ้นบ่มีชิ้นจำ
ชินจังบยูไปออกงาน เขาจ้างมาร้องเพลง เสียงดีหลายเขาได้จ้างไป
เขาบอกเราได้ว่าโตเกียวเขาไม่ได้เน้นเสียง
เล่นตลก
อ่าแต่โลกแกนเขามาจะดูเราเด้ คนเบิ่งเท่าไหร่
สองพันสองร้อยคนแม่
สองพัน
สองพันสองร้อยคนอย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับคืนนี้ ให้กำลังใจ ชมสองวันนะครับ นะฮะ
เงา
ปะทูด้วยบ่ ปลาจิตรพร
อืม หน้าบิ๊กเริ่มเคยเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ว เริ่มเปลี่ยนละ
แต่ก่อนหน้าขาวๆน้อยๆนะแม่มันจะจ่อย
แม่น้อยๆขาวๆตับกงสัตว์
มาถือน้ำนั่นแหละน้ำปลาเนี่ยหล่ำแล้วก็เหลี่ย
ตับกงโคกแตกโคกแตนอยู่บ้านเขาหลุดอยู่หนองสองหอ
มือได้กันมิตรดีอยู่เนาะ
อืมรีวิวทุกมือตามทุกมือ
แต่มาห่วงซุ้มมือ
ตามจนโคกแตกกำนัดติ <laughs> จับปกง ตอนนั้นตอนนั้นเขาเปิดรีสอร์ทใหม่พอดีเนาะ
เปิดรีสอร์ทใหม่แล้วก็ไปรีวิวรีสอร์ท
อืม
แล้วก็ไปอยู่กินอยู่รีสอร์ทแล้วช่วงหนึ่งอะ ตะกี้งานกับบ้านหลายแม่เนาะ
แมน
ตะกี้งานบริษัทหลายบริเฮ็ดไงตัวปะเนี่ย
อยู่เทละ ครึ่งเดือนเทละเดือนไปได้ลูกอยู่ก็คือ
เออแต่ก่อนงานทางหนองคายเยอะเนาะ
ใช่
ชั่วโมงนี้ ป้าไป โอ้อิ่มพี่น้อง มันเป็นน้ำไม้ซ้อดอก ที่ห้างหรอ ถูกทุ่งเบอร์ก็ได้ ไม่หัวใจดีเขาบอก
ขอบคุณค่ะ
แม่งานเขาเหม็นแน่
อ่านั่นแหละมันไก่
ว้าวทำไมเนาะ
ผู้เบาอย่างโน้มีผู้เบา
โทษนางเบิร์ดมือไปเป็น
คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวขอขอเวลาอีกครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงนะคะ ค่ะพอดีลูกชายมาพอดีค่ะ ค่ะ
ลูกค้าอะไรแม่
ลูกค้าที่นอนครับ
แม่เราขายที่นอนนี่พี่น้องเป็นโรงงานผลิตที่นอนโดยตรง
ถ้า FC เก่าเดี๋ยวมันจะชินแล้วเนาะกับที่นอน
คนเราถ้าไม่รักคนไม่เลี้ยงทั้งค่ายขนาดนี้นะครับบอสหมดเยอะมากครับบอก โอ้ยอิ่ม
อิ่มหนูก็พอแล้วหนูกินหลายแล้วมันอ้วนอ้วนแล้วบ่รอ
แซ่บเลย ได้อยู่ ครับอีกคำหนึ่ง
ได้อยู่คำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่งหลายแล้ว กินขนมจีนลงไป
นั้นไปแปลกแม่อ้วน
กินผักเยอะๆ
<laughs> อ้วน
แป้ง
เบ้าซะเขาเสียเลยมันบอกเขาหยิบหยิบอ้วนก็ได้เออ
สะดุดเลยเมื่อกี้
ยาปลา
ข้าวเหนียว บ้านเบิดอยู่นี่
อ่า ช่วงนี้ถูกแม่โออะไร มาฝากท้อง
ช่วงนี้
ช่วงนี้ลูกๆมาฝากท้องกับแม่โอ
ส่วนอย่างงานโคราชดอยบอย
ค่ะ
พอท้ายเราเข้ากันพอท้ายเขาเราก็ไปเสื้อนี่เลยบอ
จ้างกันเยอะๆนะคะ
แต่ถ้า
เอ็นพอท้ายเราก็เสื้อบุรีรัมย์เราก็ไปอาลาอะไรมั้ง
ประทายระบุรีรัมย์
บุรีรัมย์เราก็ไปปุ่นกรุงเทพเลย
ไปไกลกรุงเทพ
อืม
ยี่สิบหกก็กลับมานี่
สิบหก
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกอ๋อยี่สิบหกแมน
ยี่สิบเจ็ดอยู่ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต
ความประ
ตัวห้าห้า
ขอให้แม่โอเฮงๆค่ะขอบคุณค่ะ